สวัสดีครับ เรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ Song hong premium lounge นะครับที่ตั้งอยู่สนามบินโหน่ยบ่าย กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นเลาจ์นะครับ ถ้ามาที่นี่ก็สามารถแวะไปได้นะครับ เลาจ์ที่นี่นะครับจะตั้งอยู่ใกล้ประตู ยี่สิบแปด นะครับ ผ่าน ตรวจอุปกรณ์อะไรเสร็จนะครับ ก็จะเจอนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับสามารถใช้บัตร jcb เข้ามาได้นะครับ เข้าฟรีนะครับ ก็ไปดูเงื่อนไขของ jcb แล้วกันนะครับ ที่นี่อาหารการกินเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเฝอนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีอาหารเวียดนาม แล้วก็ เอ่อ เอ บี เอฟ ต่างๆนะครับ แล้วก็อาหารจีนก็มีนะครับ มีเกือบทุกอย่างนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ก็มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ บาร์น้ำก็มีเกือบทุกอย่างเลยนะครับ ก็ไปลองได้นะครับ แล้วก็เป็น เลาจ์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ ผมก็ได้แวะเข้าไปใช้บริการนะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้นะครับในการเข้าไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีฝักบัวมีอะไรนะครับ น้ำร้อนน้ำอุ่นโอเคครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ใครมาที่นี่แล้วก็แวะเปลี่ยนเครื่องนะครับ ก็สามารถมาแวะที่นี่ได้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเก้าอี้นวดก็มีให้นะครับ ก็ถือว่าที่นี่นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเลาจ์ที่ดีแห่งหนึ่งนะครับ ที่ฮานอยเวียดนามนะครับ แล้วก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ประทับใจด้วยนะครับ ไปแล้วครับ